ไม่เคยเที่ยว วันนี้ก็ถือว่าเป็นร้านของพี่สาวเราเองแล้ว
เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาแต่แอนอรดีมาคนเดียวไม่ได้นะครับ
ใช่
สามีเรา
โอ้ยหนูซื้อดื่มตลอดชีพค่ะ แรกๆหนูก็หมดไปเยอะอยู่ค่ะ
ตอนแรกๆเหมือนเขาจะให้เราได้ทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ของของเราเป็นของของเขาหมดเลย
ที่มันมีดราม่าแรกๆอะเนาะก็ดาวแล้วก็ร้องไห้เลยรู้แล้วแหละว่าเราอ้วนขึ้น
เขาเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงาน
ธรรมดา ตอนนี้เล็กกว่าเดิม
เหมือนได้เมียใหม่เหมือนนอนกับเด็กเลย
หลังจากมีประเด็นนักร้องลูกทุ่งสาวแอนอรดีออกมาเปิดเผยว่าเคยโดนคนทำของใส่จนทำให้ร่างกายผิดปกติ อารมณ์แปรปรวน แถมเสียงหายโดยไม่รู้สาเหตุ แม้จะไปรักษาทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ตาม ล่าสุดสาวแอนควงสามีบอยศิริชัยมาเปิดใจขณะมาร่วมงานเปิดตัวธุรกิจแรกของตุ๊กกี้สุดารัตน์ ณ ร้านเฮเว่น หกสิบแปด รัชดา สิบสี่ โดยเผยว่าช่วงที่โดนคุณไสยเล่นงาน ต้องไปให้พระอาจารย์อาบน้ำมนต์ให้สองครั้งจึงเริ่มดีขึ้น คาดว่าสาเหตุเกิดจากตอนสมัยอยู่วงหมอลำ ซึ่งไม่ได้ทำพิธีขอขมาครูบาอาจารย์ เชื่อว่าเหตุนี้ทำให้ย้อนกลับมาหาตัวเองนอกจากนี้ยังเผยเคล็ดลับลดน้ำหนักลงถึง สิบสอง กิโล ทำเอาสามีออกปากว่าเหมือนได้เมียใหม่เลยทีเดียว อ้าว ถ้าอยากรู้วิธีก็ตามไปฟังกันเลยจ้า
มาแสดงความยินดีพี่ตุ๊กกี้ก็เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ที่น่ารักวันแต่งงานเราก็ไปด้วยทั้ง่ทั้งที่มีงานแต่ก็ไปอยู่ในช่วงภาคกลางวันให้กำลังใจ
ใช จริงๆจริงๆพี่ตุ๊กกี้ก็คือแบบเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆของเราเราก็เลยตั้งใจ เพราะว่าจริงๆเราก็มีงานกันด้วยวันนี้แล้วก็เขาก็เลยแบบว่าขอขอได้ไหมขอให้มาเล่นเปิดให้หน่อยอะไรเงี้ยคือจริงๆมันเป็นวันหยุดของเอ่อทีมงานด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะอยู่แบบต่างจังหวัดกันใช่ค่ะ
จริงๆมันเปิดประสบการณ์ของเราทั้งคู่ยังไงบ้างคะกับการมาแบบบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเที่ยว
ทำงาน
ใช่ปกติเราก็ทำงานแต่ว่ามามาวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นร้านของพี่สาวเราเองแล้วก็รู้สึกแบบเออมันก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
ครับผม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาโอกาสมา
ค่ะ
แต่เจอเด็กโฮสพี่แอนเจอเด็กโฮสนะเมื่อกี้ยังไงพระเอกโฮส
งานดีมาก
<laughs>
หนูจะบอกว่าทุกคนจะต้องจะต้องลองมาสักครั้งหนึ่ง
คนข้างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะเดินกลับแล้วติดเบอร์ไปด้วย
เบอร์แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาแต่แอนอรดีมาคนเดียวไม่ได้นะครับ
ใช่
ต้องมาคุม
<laughs> ต้องมาต้องมาคู่กัน
ใช่ ถ้ามาก็คืออาจจะมามาด้วยกัน
เอ
<laughs> ฮะ
อสามีเรา
โอ้ยหนูซื้อดื่มตลอดชีพค่ะ แรกๆหนูก็หมดไปเยอะอยู่ค่ะ ไม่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 ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนแรกๆเหมือนเขาจะให้เราได้ทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ของของเราเป็นของของเขาหมดเลย
มีบ้าง
ผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ผัดกันเปย์
ด้วยกันด้วยกัน
ผัดกันเปย์หรือเปล่า
<laughs> ครับ
ล่าสุดไปออกรายการมาแล้วทำของใส่อะไร
จริงๆมันมันก็มีอยู่แล้วอ่ะสิ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะบางทีมันก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เราก็สังเกตจากตัวเองเพราะว่ามันมันไม่ปกติอะไรเงี้ยด้วยอารมณ์ด้วยแล้วก็ร่างกายผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้มีโอกาสแบบไปไปหาหมอด้วยเหมือนกันไปหาหมอทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปหาพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยดูดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นก็จะ คิดว่าเป็นโรคแพนิคหรือซึมเศร้าหรือเปล่าแต่จริงๆมันคือผมเป็นคนที่
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
ต้องให้กำลังใจเขา บางบางครั้งเขาก็จะรู้สึกแหละว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะเวลาไปทำงานงานแบบนี้คือเรามันต้องมีอารมณ์มันต้องแบบ มัน entertain ใช่ไหมฮะถ้าอารมณ์ไม่ดีหรือบางครั้งมันมีความรู้สึกกับบางอย่างที่ปกติเราเราน่าจะมองผ่านได้อะไรประมาณนี้ฮะเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจเขาไม่ใช่รองรับอารมณ์นะครับหมายหมายถึงว่าเราก็พยายามทำให้เขาสามารถไปทำงานได้แบบ happy อะไรแบบนี้ครับ
จริงๆเรารู้ตอนไหนว่าเราโดนของ
หนูมันมันก็ผิดปกติไงคะผิดปกติกับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วแล้วช่วงนั้นก็คือเหมือนเหมือนกับขอหัวหน้าวงออกมาพักแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเสียงมันไม่ไหวแบบอยู่ดีๆมันก็หายไปโดยที่มันไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้กินของมันแต่ว่า เราดูแลตัวเองมาดีตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เพราะว่าด้วยความที่เราใช้เสียงทุกวันนะใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนบางทีมันก็ใจมันก็จะเต้นสั่นๆแบบ อยู่อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนมันผิดปกติอะก็เลยค่ะก็เลยตัดสินใจแบบโทรหาพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นมาอาบน้ำมนต์ไหมอะไรเงี้ยจริงๆวันนั้นอาบไปน่าจะประมาณสองรอบค่อยค่อยรู้สึกดีขึ้น อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช่ค่ะ
ความเชื่อความเชื่อ
ใช่
ได้ไปหาหมอปกติไหม
หาหมอปกติไปค่ะไปส่องกล้องเลยไปส่องกล้องดูเส้นเสียงค่ะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็มันก็ว่ามันอักเสบปกติอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีอะไรแบบแปลกไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ย
เสียงหาย
แล้วตอนพระอาจารย์เขาพระอาจารย์เขาบอกว่าเราเป็นอะไร
เขาก็จะบอกว่าถ้าถ้าในช่วงไหนที่ร่างกายหรือว่า จิตเรามันอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบโดนโดนโดนได้เพราะว่าคือด้วยความที่หนูหนูก็เคยมีประเด็นกับ หลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาบางทีด้วยความที่เราเป็นเด็กเราทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะออกมาโดยที่เราไม่ได้มีการบอกกล่าวหรือว่าขอขมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ผ่านมาคือหนูแบบหนูออกมาจากวงหมอลำมันมันมันค่อนข้างหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่ครูบาอาจารย์ของหมอลำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีครูมีมีอ้อมีอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวดีๆหรือไม่ออกดีๆเลยเชื่อว่าตรงนั้นน่ะน่าจะย้อนมาหาตัวเองใช่ค่ะ
แล้วตอนแล้วแล้วตอนของลงทำยังไงนอกจากอาบน้ำมนต์แล้วทำอะไร
ก็หลังจากนั้นมาหนูก็ขอขมาพ่อกับแม่ก่อนอันดับแรกก็คือล้างเท้าท่านบ่อยๆอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นมาก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะไปไหนคือเราก็จะจบด้วยดีนะขอดีๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะที่ที่ไหนก็ตามแต่แล้วก็ยิ่งมามาอยู่กับพี่บอยก็คือเขาก็จะพาหนูแบบ
สวดมนต์
สวดมนต์แล้วก็ขอขอขอขมาพ่อกับแม่อยู่บ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนั้น
ทุกวันนี้มันดีขึ้นอย่างคะพี่แอน
ดีดีขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
แอนรู้สึกไงบ้างว่าคนไม่ชอบเราหรือว่าคนเขาอิจฉาเราเขาเลยทำของใส่เราเรา
หนูหนูไม่ได้คิดตรงนั้นค่ะแต่ว่าหนูหนูคิดว่าหนูที่ผ่านมาหนูทำไม่ถูกทุกวันนี้ถ้าหนูได้มีโอกาสไปออกรายการไหนหนูก็จะพูดเสมอว่าอ่าถ้าถ้ารุ่นน้องที่เขาจะมาเป็นหมอลำหรือว่าจะจะอยู่ในวงการนี้หนูก็จะแนะนำทุกคนว่าอย่าอย่าทำเหมือนเราอะไรเงี้ยเพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเราทำไม่ถูกต้องนะอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ต้องอยู่ให้จบฤดูกาล
ใช่ใช่
มันหายขาดเลยใช่
หายหายขาดไหม หนูว่าไม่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 มีเลยนะคะ หลังๆมา เพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเราถือแบบพระคุณพ่อแม่ของเราด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เหมือนแบบขอพรอย่างของหนูหนูจะมีคันเป็นบานเท่าสิเอิญตีนสินบอก
ครับ
ก็จะมีชายผ้าถุงชายผ้าถุงของของคุณยายของคุณแม่คืออันนี้หนูจะพกติดตัวไว้ตลอดบางทีอ่ะมีแฟนคลับเอาของกินมาให้อะไรบางทีเราเผลออะไรอย่างเงี้ยเผลอแบบกินหรืออะไรเงี้ยบางทีถ้าไม่สบายใจก็จะเอาผ้าถุงมาคลุมก่อนสามรอบอะไรเงี้ยใช่ใช่อันนี้มันจะเป็นความเชื่อค่ะ
<laughs> ความความเชื่อวิมันมันเป็นวิธีแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา
ใช่ใช่ค่ะ
พี่แอนเคยมองไหมคะว่าพอแอนดังแล้วเขาก็เลยแบบเหมือนหมั่นไส้ก็เลยทำของใส่อะไรเงี้ยที่แบบ
คือแบบ
หนูไม่ไม่ได้คิดไปแนวนั้น
แอนพูดเรื่องเรื่องโดนของหรือเรื่องที่เราเล่าเนี่ยคือคือนานตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นหมอลำอยู่
ใช่ อะ นานมานานมากแล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงที่เขาเป็นหมอลำที่เป็นลูกน้องวงอื่นอยู่ประมาณนี้
แต่ว่าตอนนี้มันก็มันเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทุกอย่าง
แต่ไม่เหมือนกันนะผมก็เคยโดนแต่โดนแบบเหมือนกับโดนทำให้ให้เรารัก
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ความรู้สึกของผมแต่แต่มันเป็นความเชื่อหรือรู้สึกไปเองไม่รู้แต่ว่าเราเราเป็นคนอีสานแล้วอยู่อยู่ในวิถีของหมอลำอ่ะมันมันจะรู้สึกแบบนั้นมันจะลมออกหูแล้วก็เหมือนกับกำหนดตัวเองไม่ได้ลมออกหูหน้าช้าแล้วนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วก็คิดถึง
ไม่ครับสสมัยเป็นเด็กสมัยเริ่มแบบเป็นดาวอายุสิบห้าสิบหกปีโดนเสน่ห์
โดนเสน่ห์จริงๆนะมันมัน
แม่ก็จะพาไปไปเขาเรียกว่าอะไรอะครับที่บ้านเราก็จะมีต้นกล้วยเครือกล้วยใช่ไหมฮะก็ไปลอด
อ๋อคือมัน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแหละครับไม่มีแล้ว
ใต้ต้น
อ่ะพี่แอนขาขออนุญาตถามก่อนหน้านี้โดนดราม่าเรื่องมีน้ำมีนวลแต่ตรงนี้เป็น new แอนแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ต้องขอบคุณค่ะหนูจริงๆอ่ะมันตอนตอนที่มันมีดราม่าแรกๆอ่ะเนาะหนูก็หนูก็ผ่านไปก่อนแต่ว่าสักประมาณสองวันค่อยมารู้สึกแบบคือมันก็คิดมาตลอดนั่นแหละแล้วก็รู้สึกแล้วก็คุยคุยกับพี่บอยแล้วก็แล้วก็ดาวแล้วก็ร้องไห้เลยอะไรเงี้ยคือจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็มามาสังเกตตัวเองหลายๆอย่างด้วยคือเราเองก็ก็ปล่อยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแล้วพี่บอยคือเขาก็ให้กำลังใจหนูอะเขาเขาไม่ได้แบบว่าเออตัวเองอ้วนแล้วตัวเองต้องต้องต้องลดน้ำหนักนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เคยพูดแต่ว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วโอเคโอเคมันไม่ได้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพอพอเรามามองตัวเองอะอยู่บนเวทีด้วยเรารู้แล้วแหละว่าเราเราอวบขึ้นอ้วนขึ้นแบบกลัวกลัวว่าเอ้ยมันจะมีดราม่าไหมแล้วมันก็มีจริงๆพอมีดราม่าแล้วมันก็เลยแบบทำให้หนูรู้สึกนอยอะไรเงี้ยก็เลยมา
ดราม่ามันเกิดจากคือเวลาไปแสดงจะมีคนมาทักเขาทุกวัน
ใช่
เจอกันแบบเหมือนก่อนจะขึ้นเวทีเอ้าทำไมอ้วนขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ทำอะไรเออทำไมอ้วนขึ้น
มันก็เลยทำให้เขาเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงานเราก็แอนออกมาโพสต์ก่อนแล้วทีนี้แฟนคลับก็เลยแบบดราม่าดราม่าว่าเราทำไมไม่ยอมรับอะไรประมาณนี้
อืม ธรรมดา ค่ะ
เห็นว่าจากเกือบหกสิบตัวนี้เหลือแค่สี่สิบ
โอ้ยตอนนั้นหนูจะหกสิบแล้วอะหนูไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวเองกลัวแล้วทีนี้ก็หลังหลังจากนั้นมาก็ก็เริ่มคิดว่าเอ้ยถ้าเราเรายังทำงานอยู่ตรงนี้อยู่มันก็จริงอะค่ะเราก็ไปเลื่อนดูคอมเมนต์แล้วมันก็มันก็ถูกเหมือนที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราเราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่าถ้าเราจะยังมีงานอยู่เราก็ต้องดูแลตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบขอบอกว่าพี่บอยถ้างั้นหนูจะลดน้ำหนักนะ จะเริ่มแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มเลยค่ะ ตั้งใจ
ก็ใช้เวลา
แล้วก็หนูก็ดูแบบรูปสาวเวียดนามทุกวันแบบว่าแบบบางๆ
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่มันคือมันคือหนูจะต้องใส่ให้ได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย reference ใช่หนูก็เลยแบบว่าหนูไปดูรูปตัวเองแต่ก่อนเฮ้ยทำไมแบบ แล้วชุดมันขยายแบบ ขยายแบบเอวแบบยี่สิบเก้าแล้วค่ะ ตอนนั้นอะ ตอนนี้ตอนนี้ไม่เล็กกว่าเดิมค่ะ
มันได้เมียใหม่ไหม
ได้ไหมคะ
เหมือนเหมือนได้เมียใหม่ ผม <laughs> ผมบอกกับเขาคือคือ ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันบางทียาวสิบวันสิบห้าวัน ก็นานพอสมควรที่มาเจอกัน แล้วเขาเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ คือเขาผอมลงเร็วมาก ไม่ได้เจอกันสิบกว่าวันนี้คือน้ำหนักลดแบบสองสามกิโลมาแต่ละรอบไม่เหมือนเดิม ผมก็ว่าเออเหมือนนอนกับเด็กเลย
จริงๆเราชอบแบบไหนชอบแบบว่า
คือคือยังอยู่กับเด็กหน่อย
ชอบแบบไหนเต็มไม้เต็มมือหรือว่า
ผมเป็นคนชอบคน
คนอวบ
อวบ
อ่ะแล้ว
อ๋อมีหน้าแหละให้กำลังใจหนู
เป็นคนชอบเป็นคนชอบคนอวบแต่อันนี้คือคือคือภรรยาคือเรา รับได้ทุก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 อย่างของเขา